บัมเปอร์บัมเปอร์ฮะวันนี้ฮะเราอยู่กับโอราคูดแคทนะครับในรุ่นของอัลตร้าโซบูรสีใหม่ครับผมแทมแท้นี่คือครั้งแรกหลังจากที่เขาเปิดตัวออกมาครับเราได้สัมผัสเขาแล้ววันนี้กับความโดดเด่นของเรื่องสีสันแล้วครับใช้แบบนี้แล้วกันด้วยสีใหม่เนี่ยที่เพิ่งเปิดตัวมาต้องบอกว่าอย่างนี้ครับถูกใจวัยรุ่น g e สีมากๆากคโดยเฉพาะ เรื่องของสีแบบนี้โซบูคือจะฟ้า,าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบคาลิปเปอร์สีเหลืองนะตัดจะสีนี่บอกว่าโอ้โหโดดเด่นสุดๆนะเวลาอยู่บนถนนครับทุกคนค,ครับผมวันนี้เราจะไปออกทริปกันครับวันเดย์ทริปกับโอราดูดแคทครับคันนี้ครับยีที้จานการ ว่าเหมาะกับเจนซีถูกต้องครับปิ๊งเซ็ตเลยสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือน้องเจนซีที่ผมพูดถึงคุ้นหน้ากันดีนะทุกคนที่ตามกับพีออนไลน์เราอยู่นะครับมาทำงานด้วยกันหลายทีแล้วนะครับนี่คือน้องที่ไปกับเราทริปนี้นะครับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นคอมแพคไปดูกันว่าเจ้าคันนี้วันนี้อ่ะเราจะพาเขาไปเที่ยวที่บางแสนนะครับวันนี้มีสอบถามด้วยนะเห็นคันนี้แล้วเป็นไง first impression สำหรับตัวเองรู้สึกว่า รถมันน่าร right? er? mm ักมากทุกคนมันแบบว่าเหมาะกับวัยรุ่นแบบ Gen Z เวลาเราจะไปไหนใช่ไหมเราก็จะไปแบบรวดเร็วอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบกระทัดรัดดูน่าพาไปเที่ยวมากเลยค่ะเอออ่าเป็นไงาน first impression เรียกว่าประทับใจแล้วเดี๋ยววันนี้นอกจากเดินทางร่วมกันมีรถทิพมีกิจกรรมให้ทำเราจะไปแวะทำหลายที่เลยกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นสายรีกว่าคาเฟ่ก็มีนะ สายแบบงานครับ made, แพนเมแเราก็มีพาไปแต่ที่สําคัญวันนี้ระหว่างทางเราจะร่วมพูดคุยไปแล้วก็จะมีโอกาสให้น้องนิวลองขับ,บลองดูด้วยว่าชอบแค่ไหนฮะค่ะรถยนต์ไฟฟ้าครับผม<ป>รุ่นนี้เลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับครับตอนนี้เราอยู่บนโอรากุนแคทนะครับตัว อัลตร้านะครับผมตัวอัลตร้าเราจะเดินทางไปเที่ยวกันนะครับไปเที่ยวกัน1วันกับโอราร์กุสแคทวันนี้นะครับผมเส้นทางเป็นไงฮะจักรยานฮะตอนนี้ก็เส้นทางเราเลือกเส้นทางที่แบบตื่นเต้นนิดนึงครับวันนี้จะไปบางแสนโเ้ยผมเห็นฝนมันตกหรอกอ่ะก็อยากไปดูน้ำไงก็เลยแบบไปบางแสนกันดีกว่ะพี่อาร์ไปดูน้ำกันเราให้เด็กถิ่นเช็คแล้วใช่เช็คเติมคาพน้ำอยูก็ลองเช็คๆดูก่อนว่าเอ้ยบางแสนตอนนี้เป็นไงก็บางจุดก็มีท่วมบ้าง แต่ไม่รู้ว่าพอเราไปถึงเนี่ยอาจจะไม่ท่วมแล้วก็ได้แดดแรงอยู่แดดแรงอยู่วันนี้วันนี้แอมมีแดดก็อย่างที่บอกไปฮะตอนเปิดต้นรายการวันนี้เรามากับน้องโซบูนะครับนี่คือสีล่าสุดสีใหม่เรียกว่าสดใสเลยเปิดตัวไม่ได้พักใหญ่นะเราก็เริ่มเห็นบนถนนแล้วล่ะมาพร้อมกับคาลิเปอร์เหลืองอย่างที่เราได้แนะนําไปนะครับผมก็วันนี้ถามว่าบัมเปอร์ของเราก็เพิ่งได้คันนี้มานะครับมีโอกาสดีเพราะว่า นานแล้วลหะที่เราไม่ได้ขับบูธแคทนะอาน,นะไม่คือเราสงสยัยว่าแบบเอ้ยทำไมรถมันออกมานานมากแล้วมันขับมา <ขอ S 2> มสักระยะอล้รอย่างที่พเพื่อนๆรู้กันนะครับแทบจะเป็นรถดยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกๆเลยที่เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแต,แต่ทําไมจนถึงวันนี้เด็กเกางเซีทำไมเขาถึงยังชื่นชอบโกลาคุนแคทคันนี้อยู่ใช่ดนะเดี๋ยวก่อนที่จะถามทางน้องนิวเนะี่ย ก็มีโอกาสกลับไปดูเหมือนกันว่างานดีไซน์ของออร่าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีดีไซน์เขาใช้คำว่า retro นะคะก็คือเป็นรถที่ตั้งใจจะทําให้มันดูคลาสสิกมันดูไม่เบื่อนะทุกคนทั้งเรื่องของภายนอกแล้วก็ภายในด้วยแล้วก็ผสมผสานเรื่องของ เทคโนโลยีเข้าไปด้วยนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตาแมวใช่ไหมมันก็เลยไปล้อกับชื่อรุ่นเขาว่ากู๊ t แคทนะครับอย่างที่ทราบว่ารถในเซกเมนต์นี้ในตลาดเรามันมีหลายคันเนาะแต่คันนี้ผมบอกว่าหน้าตาดีๆอ่ะน่าใช้นานๆมันมีไม่กี่รุ่นแต่นี่คือหนึ่งในนั้นที่เราเลือกมาเพราะว่าความว่าดูได้นานดูไม่เบื่อมันเป็นอย่างนี้แหละคือเขาขายมาแล้วตอนนี้เกือบ4ีปีนะประชาชนกู๊ดแคทเนี่ยมันเกินเจ็ดพันคันแล้วอ่ะในไทยนะต้องบอกว่าทุกคนเรื่องหน้าจะเหมือนกันเหมือนกับที่เรราู้สึก ว่าแบบเนี้ยผมมองอะไรอีก10ปีคันนี้มันก็ยังดูไม่เบื่อนะครับผมอ่ะอันนี้ถามเลยดีกว่าถามวัยรุ่นเจนซีเขาเดี๋ยวเขาว่าเจนซีมันหมายความว่าไงห่างจากเราเท่าไหร่โอ้โหไม่นับแล้วกันไม่นับเยอายุเท่าไหร่ออกกล้องเลยอายุเท่าไหร่ออไม่นับแล้วกันไม่นับเจนซีปีนี้น่าจะประมาณ20รุ่นหลานแล้วรุ่นหลานรุ่นที่แบบว่ากำลังเริ่มขับรถ่ใชมถูกไหมเราเรานี่เราขับรถเป็นอยู่แล้วถูกไหมใช่ค่ะขับรถน้ำมันมาก่อนใช่ อมช่วงหลังเนี่ยมันมีข่าวเรื่องรถไฟฟ้ามาเยอะมากๆมีความสนใจไหมในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าสําหรับวัยรุ่นเนยวัยวรุ่นสมัยนีย้เอาเพื่อนๆน้องนิวด้วยอาจจะได้ยินมาเขารถที่เขากำลังเลือกในปี2025เนี่ยเขามองไปที่รถไฟฟ้ารถน้ำมันส่วนใหญ่ แล้วแต่คนคืออย่างบางคนเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเดินทางแบบว่าใกล้ๆหรือแบบว่าอยู่เป็นบ้านหรือแบบว่าเขาไม่ได้ไปไหนไกลมากเ<แ>ีย่ยส่วนมากก็จะเลือกเป็นรถไฟฟ้าเพ<แ>ราะว่ามันสะดวกกว่าแล้วก็เราไม่ต้องแบบว่าไปไหนแบบถ้าไม่ไปไหนไกลเขาก็จะเลือกเป็นรถไฟฟ้าก,กันแต่ถ้าเกิดคนที่เขาแบบว่าไปทางไกลๆมากๆบบเ้าก็เลือกเป็นรถมันมากกว่าเรื่องของเรื่องของการดีไซน์มีมีส่วน ต่อการต่งใจของเด็กเจนเจนใหม่ๆใช่ไหมอืมมีมีสวยมากๆเลยใช่ค่ะว่าด้วยความว่าเจนเราเนี่ยมันคือเป็นคนที่แบบว่าชอบถ่ายรูปชอบแบบว่าอาจจะมีเซลฟี่อาจจะมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นภายในของรถเนี่ยมันก็จะสําคัญมากเพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถแบบเอาทำคอนเทนต์ได้หมดเลยเออแล้วอย่างคันนี้ใช้ได้ไหมออกแนวเรโทรแบบนี้สวยนะคะทุกคนแบบว่าถ่ายรูป ได้ทุกมุมเลยอาจจะเป็นแบบว่ารือว่าไปกับเพื่อนถ่ายรูปให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะก็สวยหรือว่าเราจะถ่ายที่ตัวเองเอย่างเงี้ยก็สวยเหมือนกันอั่นยอัน,อนี้ถ้าพี่ถามว่าสำหรับ Gen4 ซื้อรถไฟฟ้า1นึ่คัน ดูเรื่องดีไซน์หรือว่าเรื่องแบตเตอรี่มาก่อนสำหรับหนูนะคือหนูอ่ะอาจจะมองที่ดีไซน์ก่อนแต่ว่าบางคนเขาอาจจะมองเรื่องแบตเตอรี่เพราะว่าบางคนเขาอาจจะเน้นการใช้งานไม่ได้เน้นแบบภายในแต่สำหรับหนูเนี่ยหนูเน้นภายในรู้เน้นภายในรู้เน้นทาคอนเทนต์ถูกต้องมาอย่างน้อยก็ต้องมีแบบกระจกพาโนราลัมิกมาเปิดรับแสงนอนถ่ายในรถแสงสวยๆอย่างนี้ใช่ค่ะเพราะว่าเราวัยร์ดเจนซีเนาะมันก็ต้องทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้ตลอดได้เพื่อนๆได้ยินฮะ เราแวรุ่นเจ็ี่เราเราแล้วโอเคนะ้วไม่มันเป็นการสื่อสารอย่างเงี้ยอ๋อเราคือไวรุณกับผมเนี่ยเนี่ยคือแมสเซจของลูกหลานในคืนนี้พี่อ่อนน้อมเนี่ยคือคุณพูดว่าผมดูแก่เลยจะซื้อให้ลูกอ่ะจะซื้อให้ลูกเขาอยากได้รถประมาณนี้แบบนี้คือดีไซน์มาก่อนทำคอนเทนต์ได้อ่ะก็จริงเว้ยจริงเว้ยจริงแล้วเรื่องของสีสันนะมีผลไหมอย่างสีอย่างเงี้ยถูกใจไหมไอ้สีโซบูเนี่ยรู้สึกไงสีนี้ก็ถือว่าสวย ความแบบว่าสดใสให้มันเข้ากับวัยเราเพราะวัยเรามันก็จะเป็นวัยที่แบบสดใสนะคะอะไรแบบนี้ด้วยโอ้เอาแบบนี่จะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้หมดเลยแั่งหมดตรงนี้คือเนี้ยแม่งหมดมองเลยแล้วตายแล้วอ่ะแล้วเรื่องอย่างภายในอ่ะเมื่อกี้คือเมื่อกี้บอกแล้วข้างนอกเขามันเป็นเรโทรใช่ป่ะความเป็นเรโทรภายในมันเป็นยังไงพี่อาร์ตอธิบายความเป็นเรโทรภายในดูการใช้โทนสีแนวคลาสสิกหน่อยเรโทรหน่อยแล้วก็เรื่องของการวางแดชบอร์ดอ่ะเป็นแนวนอน นะครับแล้วก็ดีไซน์เรื่องของพวงมาลัยเรื่องของแดชบอร์ดแล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ยมันจะออกเป็นสไตล์ของแบบย้อนยุคแต่แฝงเทคโนโลยีเข้าไปนะครับนะทำมันมัน,ม,นมิกซ์กันได้ยอย่างลงตัวเลเดียวผมชอบนะการดีไซน์แบบนี้มันสวยดีนะตัวร,ว,รวมรวมไปถึงเบาระเกดเบาเขาจะเป็นแบบติ๊กชิ่งได้เนี่ยจะเป็นไดมอนด์คัทเหมือนโซฟาสมัยก่อนเคยเห็นไหมอ่าเน,นี่ยรกคลาสสิกอ่ะมันจะเป็นเบาเย็บแนวๆอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ผมชอบจริงภายในคือเขากล้าเล่นเฉดสีเรื่องของวัสดุ เรื่องของแบบว่าเปิดมากนะ<ช>ม,มันก็ทำให้แบบูกใจ Gen Z หลายๆคนโดยเฉพาะเรื่องของทัชชิ่งหลายจุดรวนของปุ่มเนี่ยยังปุ่มตรงนั้นนะก็มีดีไซน์เห็นไหม<ช>มันไม่ใช่ปุ่มพลาสติกดำๆกดๆลงไป<ช>มันก็ยังมีแบบว่าคาแรคเตอร์ของเขาทำออกมาให,มให้มันดูเข้ากับรถอะไรเนี้ยหลายๆจุดชอบเอาเองี้น้องนิวถ้ามองรวมๆภายในยชอบจุดไหนมากที่สุดถ้าแบบมองปุ่มนะหนูชอบตรงนี้ตรงนี้มันให้ความแบบว่าดูเท่ดูแบบว่า มันเหมือนปุ่มเครื่องบินใช่มบินันให้ความรู้สึกแบบเราขับรถจริงหรือเปล่าหรือว่าเราขับเครื่องบินเราอกเครียด่ใช้งานสะดวกเลยนะใช่เพราะว่ามันไม่ต้องไปหาปุ่มกดตรงหน้าจอแล้วเราอยากจะปรับแอร์ตรงเนี้ยเราปรับได้เลยเรากดได้แต่ถ้ามาแบบว่าให้มันแบบมองเห็นได้ไม่ได้บว่าเราต้องหาหรือแบบว่าถ้าสมมติตอนกลางคืนใช่หคะเวลาเราขับรถเนี้ยเราก็จะมองเห็นได้่าอีกจุดหนึ่งพี่อาร์ตผมบอกเลยคนเจนสี่ซื้อรถ ไม่ได้ดูแค่ดีไซน์ฮะครับผมต้องดูเรื่องของพอร์ตการชาร์จด้วยใช้ Type C หรือว่า Type A ส่วนตัวเนี่ยหนูยังใช้เป็นไรนิเอ้ย <A> เฮ้ย <A> คุณหลงยุคแล้วเฮ้ยเฮ้ยปกประีวซืว้เ Gen C ไม่จริงพันนี้เขาปรับพอร์ตมาให้แล้วถ้าสังเกตทั้งหน,น้าน้องนิวเห็นไหมมีทั้ง C ทั้ง A เห็นไหมมีให้ตองแบบไปรอดแล้วเว้ยรอดแล้ววุงนี้รอดล้วรอดลวมีมี A อยู่เรื่อยๆไเห็นได้เมื่อกี้กังวลอยู่เหมือนกันว่าตอบว่าไง ผ่านไปเห็นมีเออ๋อแถมที่อันนี้มีที่ชาร์จไวเลสชาร์เจอร์ด้วยของมือถือคุณชาร์จตัวนี้ได้ไหมฮะอันนี่เพิ่มกําลังไฟแล้วนะฮะนี่ครับมือถือเจนซีต้องทาได้อย่างงี้นะครับอย่าหันไปทางซ้ายทางขวาของคุณมือถือของทางพีอาร์ครับทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ฮะครับลงทุนลุ้เรื่องฮะยกไปเรื่องมือถือฮะไม่ได้ครับสับายบ่อยครับยังเป็นชาร์จสายอยู่เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็คือฟังก์ชันเก๋ๆข้างหน้าอย่างที่เขาบอกว่าคันนี้มีนอกจากเรื่องของดีซ์แแแล้้วครรงงงสาี่ข็ก สำคัญก็คือเรื่องของเทคโนโลยีแต่ละอย่างก็มีการปรับเปลี่ยนมาด้วยพี่อาร์ตสังเกตเกียร <S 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 ์ไหมเมื่อกี้เรามีโอกาสคุยอยู่จําสมัยก่อนเราเกียร์เขาอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงเป็นเกียร์มือนะครับอยู่ทางขวามือเลยก็เพิ่มพื้นที่นะครับในการเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารก็ไม่ต้องเนี่ยใส่ฟังก์ชันอะไรเพิ่มเข้ามาได้ย้ายเกียร์อยู่ตรงนี้ซะนะสะดวกสบายขึ้นเอาละครับพี่อารครับวันนี้เราขับออกมาสักช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะพักกันที่มอเตอร์เวย์ ขับมาแล้วเป็นยังไงบ้างในมเมืองนอกเมืองบอกที่ว่ามันคล่องตัวขนาดไหนครับสาหรับรถไฟฟ้ามันแน่นอนอยู่แล้วรถไฟฟ้านะครับอัตาราเร่งมันลงล้อร้อยเปอร์เซ็นต์มันออกตัวดีอยู่แล้วนะครับผมและการขับขี่ในเมืองด้วยทรงของตัวรถด้วยขนาดของตัวรถเนี่ยมันทําให้ขับขี่ในเมืองได้สะดวกสบายมีความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองนะครับแล้วก็เนี่ยเราออกมานอกเมืองเนี่ย อัตราเร่งเยยบก็มาเยยบก็มาแต่ก็ต้องแรกด้วยอัตราสิ้นเปลืองเหมือนปกตินะครับถ้าอยากประหยัดแบตก็ไปเรื่อยๆเพราะว่าคันนี้นะครับมีแบตเตอรี่ต่อกระชั้นหนึ่งครั้งนะครับสามารถวิ่งได้ถึง480กิโลเมตรนะครับผมนาก็วิ่งไปกลับได้นะที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ยวิ่งไปกลับได้เลยนะครับระบบช่วงล่างช่วงล่างเขาก็เน้นมาเพื่อความนุ่มนวลอยู่ซับแสดงสั่นเทือนดีนะครับผมอันนี้คือคร่าวๆแล้วกันนะเดี๋ยวจะมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวให้ลองทุกตำแหน่งเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ ขายคันนี้ได้กับน้องมิวได้พี่ขอค่าคอมนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวจะไปให้ลองนั่งด้านหลังใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาถามฟิลลองวิจาร์วิจารได้หน่อยนะรู้ไปถึงเดี๋ยวให้ลองขับคันนี้ด้วยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมได้เวลาลองเปลี่ยนนะครับผมเมื่อกี้มีโอกาสแวะเรียกว่าแวะกลางทางลองสลับตำแหน่งแวะจุดโออิซิสแวะโอซิสกินก้งกินข้าก่อนนะครับผมค่อยเดินทางกันต่อเดี๋ยวสำรับรู้ผมรู้ว่าทุกคนอะ ไม่ได้อยากดูผมหรอกนะแต่ผมก็ติดโคโปข้างหลังแล้วเรามีมุมหลังด้วยช่ครับผมก็เมื่อกี้ให้น้องมันลองรองนั่งมาสักพักเป็นไงมั่งครับน้องเนวข้างหลังเป็นยังไงมั่งส่งเสียงหน่อยข้างหลังกว้างเหมือนกันนะครับกว้างแบบว่าสามารถแบบขยับตัวแล้วก็เบาะเนี่ยถือว่านั่งสบายมาสาหรับผู้หญิงแบบตัวเล็กๆที่แบบว่านั่งไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็นั่งสบายแบบสามารถหลับได้เลยอ่าอ่าแล้วอย่างนงี้วัยรุ่นทั่วไปเนี่ยเพื่อนเยอะไหม เวลาใช้รถเนี่ยขับคนเดียวไหมส่วนใหญ่หรือว่ามีเพื่อนนั่งไปด้วยถ้าเป็นหนูเนี่ยหนูจะนั่งกับเพื่อนส่วนมากจะมีเพื่อนแบบว่าไปด้วยครับกว่าประมาณสองสามคนประมาณนี้ค่ะเฮ้ยแต่ว่าเอาเด็กรุ่นใหม่ถ้าซื้อรถมาใช้อ่ะเขาก็ไม่ได้คํานึงถึงนะว่าจะต้องเผื่อคนอื่นตรงไหนแบบมันจะไม่เหมือนกลุ่มรถครอบครัวไงหน้าที่แบบจะต้องคิดเผื่อแบบตรงนี้ต้องใส่นู่นใสน่นี่ไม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 เอาขับคนเดียวชอบก็พอส่วนมากหนูจะดูเป็นพวกแบบว่าเล็กดูมเผื่อแบบว่า บางครั้งเวลาเราไปซื้อของเนี่ย<ม>เราจะได้แบบว่ามีที่วางของมันจะได้พอดีอใช่เพราะว่าบางทีแบบว่าเราอาจจะวางข้างหลังไม่พอเพราะวัยรุ่นเจนซีชอบซื้อของเอยอะมันก็ต้องแบบมีพื้นที่หน่อยใช่ค่ะแล้วก็จะดูว่า<อ>เลกรูมเนี่ยมันกว้างแค่ไหนเพื่อเอาไว้วางของด้วย<ม>หรือว่าบางทีเนี่ยสมมติว่าเราไปเที่ยวหรือว่าเราไปทำคอนเทนต์ตามคาเฟ่ยงงอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอยากจะเปลี่ยนชุดเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าไป หาที่เปลี่ยนชุดที่อื่นเราก็คือเปลี่ยนชุดในรถได้เลย<อ>เราใช้รถให้เป็นประโยชน์มากที่สุดจุดไหนมั่งที่ผู้หญิงเวลาซื้อรถจะแตกต่างกับผู้ชายการใช้งานพี่เห็นตรงนี้สําคัญไหมกระจกแต่งหน้าตรงนี้สำคัญสคัญนะคะคนอยู่ฝั่งนี้ด้วยเออไอไฟแบบนี้มันดียังไง led เียวขาวเนี่ยไฟแบบนี้นะคะเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันจะทําให้เราเห็นว่าแบบว่าเราควรจะแต่งตรงไหนเพิ่มไหมหรืออะไรยังไงเพิ่มดีอ,อย่างนี้ด้วยค่ะ<อ>มันก็บางทีเวลาตอนกลางคืนใช่ไหมคะสมมติว่า<ม>ไป ไปเที่ยวกับเพื่อนตอนอคืนอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเพื่อนอยากจะแต่งหน้าเพิ่มแล้วถ้าสมมติเราเปิดกระจกแบบนี้มาปุ๊บแล้วมันไม่มีไฟมันก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยตอนแต่งหน้าเราก็หนูว่ารุ่นนี้ดีตรงที่ว่าพอมันมีไฟใช่ไหมคะเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นไฟสีเหลืองกับสีขาวมีผลไหมแต่งหน้ามีค่ะ<อ>ถ้าเป็นไฟเหลืองเนี่ยพอแต่งหน้าปุ๊บ แล,ลแล้วเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยหน้าเรามันจะสีมันจะเด่นววกว่าคนอื่นเยอะต้องรู้จักใช่แต่พอเป็นไฟขาวเนี่ยมันจะหมแบบให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่าอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว,ว,แ,ลว,ว,แ,ลว,วแล้วข้างหลังเป็นแบกระเด้งมืเวลาเราขับ <S <S ยังไม่รู้สึกกระเด้งเลยนะคะรู้สึกแบบเราขับดีเลยขับดีนะอีกจุดหนึ่งที่เก็บของช่องกระจุกกระจิกเนี่ย คือสไตล์รถของผู้ชายผู้หญิงจะไม่เหมือนกันเลยผู้ชายทุกคนเนี่ยรถจะเนี๊ยบถูกไหมแต่บ้านอาจจะเลอะถูกว่าแต่รถเนี่ยนี่กริบแต่ผู้หญิงเนี่ยสไตล์การใช้รถจะไม่เหมือนเขาจะใช้ฟังก์ชันเยอะมากจุดเก็บของอะไรต่างๆี่ยสำคัญไหมสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าพอมันมีจุดเก็บของเยอะๆเนี่ยมันทําให้แบบว่าเราใช้ชีวิตในรถง่ายขึ้นอ่ะเพราะว่าเหมือนถ้าเราอยากได้อะไรเราก็หยิบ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 ิบได้เลยแล้วเราก็จะรู้ทันทีว่ามันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อื ใช่หนูว่าจุดเก็บของเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สําคัญมากๆในรถเหมือนกันค่ะโอ้โหและนี่ก็คือน้องอีกหนึ่งคนนะที่กำลังดูอยู่คือเขาใช้รถน้ำมันขับรถเป็นแล้วล่ะกำลังมองเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งคำถามแล้วกันสําหรับผู้หญิงค่ะไลฟ์สไตล์ของการใช้พื้นที่สัมภาระด้านหลังเป็นยังไงของน้องมิวแต่รถคันเก่านะใส่ของอะไรเยอะไหมส่วนมากเขาจะพกรองเท้าไว้ใช่เพราะว่าเผื่อแบบว่าสมมติว่าเราไปที่ไหนก็ตามแล้วเรารู้สึกอยากเปลี่ยนลุกอยากเปลี่ยน รองเท้าหรือว่าบางทีเราอาจจะขับรถแล้วเราไม่ถนัดกับรองเท้าคู่นี้ <S <S 2> <S 2> เราก็แค่เปลี่ยนรองเท้าในการขับรถหนูรู้สึกว่าข้างหลังเนี่ยก็เป็นที่สําคัญมากๆว่าแบบเราจะต้องมีที่เก็บของเยอะค่ะแล้วอย่างออร่าเนี่ยเจ้าคุณแค่จะมองว่ามันขนาดมันกำลังโอเคไหมเพียงพอกับการใช้งานของเราไหมสำหรับหนูที่เป็นผู้หญิงแบบตัวคนเดียวเลยนะหนูรู้สึกว่าคันนี้โอเคแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ได้เป็นรถที่คันใหญ่เกินแล้วมันก็ไม่ได้เป็นรถที่คันเล็กเกิน ขนาดก็แล้วก็พอดีใช่ค่ะก็คือเราไม่ได้ต้องการรถที่มันใหญ่เพราะฉน้นเรื่องของความคล่องตัวมากกว่าเนาะช่ขับง่ายขับสะดวกอะไรอย่างงี้ด้วยเมื่อกี้เราคุยเรื่องแบตเตอรี่ไว้ด้วยว่าถ้าอยากเป็นผู้ชายชก็จะดูเรื่องสมรรถนะแบตเตอรี่มาก,ก่อนทีนี้ถามว่าสําหรับคนที่กําลังจะมองหารถยนต์ไฟฟ้าทางรุ่นเริ่ต้น ทั่วไปตอนนี้ในตลาดมันเท่าๆกันหมดเลยพี่อาร์ตอย่างคันนี้แบตเตอรี่ขนาด57.7กิโลวัตต์ถ้าตีเป็น EDC ก็ประมาณ480กิลเมตรต่อหนึการชาร์จนะครับหนการเดินทางอันนี้การใช้านจริงมันก็มีรถกว่านี้อยู่แล้วขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่ของคุณด้วยน้องนิวมองว่าแบตเตอรี่ไซส์นี้ในท้องตลาด เพียงพอกับการใช้งานไหมหนูว่าเพียงพอแล้วนะคะเพราะว่าม,มันก็ถามว่าวิ่งได้เยอะไหมก็ถือว่าวิ่งได้เยอะมากๆเลยครับถ้าเทียบกับการแบบว่าใช้ชีวิตของเราที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้วิ่งทุกวัน<ม>วันละ500โลขนาดนั้นหนูว่าคันนี้ก็โอเคแล้วใช่แล้วมีความกังวลไหมกับการใช้รถไฟฟ้าเรื่องของจุดชาร์จการหาที่ชาร์จเดี๋ยวนี้มันสะดวกไหมที่ชาร์จรถอะหาง่ายขึ้นเยอะมากบางที่หนูเคยเห็นด้วยนะที่เป็นปั๊มสําหรับ ที่ชาร์จรถโดยเฉพาะเลยแบบว่ามีมีแต่ที่ชาร์จรถไม่ไม่ได้เป็นแบบว่าเติมน้ำมันแล้วหนูสูสว่าเดี๋ยวนี้มาหายหาง่ายขึ้นเยอะมากจริงนะพี่อารอย่างอย่างอย่างคนรุ่นใหม่เนี่ยมันซื้อรถไฟฟ้ามันเป็นการปรับตัวง่ายๆใช่เพราะเขาโตมากะอะไรที่เป็นหน้าจอกดกดอยู่แล้วรวมถึงมือถือสมาร์ทโฟนที่สามารถคข้เขาชินในการชี่มันต้องชาร์จต้องอะไรใช่แต่ว่าเชื่อไหมว่าผมไปเจอเซลเนี่ยบางคนก็บอกว่าลูกค้าผู้ใหญ่ก็เยอะแต่คุณก็อาจจะต้องอธิบายนานนิดนึงเขาใช้เวลาหน่อย นาะมันแบบต้องปรับตัวเนาะมอนเล่ามันอธิบายเรื่องของรีโมททีวีกับพ่อแม่มันก็อาจจะอธิบายซ้ํามีการโทรมาถามมีอะไรหน่อยคือมันมันไม่เหมือนเด็กๆนี้ทีเดียวปึ๊กรู้เรื่องทําได้แล้วจบอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนี้ฮะเราก็มุ่งหน้านะครับครับผมสู่กิจกรรมของเรานะคะแหล่งท่องเที่ยวของเราในวันนี้นะเดี๋ยวเราไปไปหาคอคุณแกินกินดีกว่าครไบไปดูร้านสวยๆกันที่แถวแถวบางแสนไปครับจ้ากับ ถ้าเราเดินทางมาถึงบางแสนที่เรียบร้อยแล้วฮะนี่โดยเจ้าถิ่นนำทางมานะใช่นี่เราอยู่ที่ร้านอะไรครับเนี่ยอันนี้เหรอคะนี่ชื่อร้านร<ม>ูทค่ะด้านนี้นะคะ<ม>คือหาเจอนะคะทุกคนซึ่งเป็นร้านที่แบบว่าเหมาะกับ,กบวัยรุ่นจนซีมากเพราะว่ามีกิจกรรมให้ทําเยอะแยะมากมายนะคะ<ม>ทุกคนอย่างที่เห็นข้างหลังเลยคือต้นไม้เยอะมากซึ่งแบบว่าวัยรุ่นจนซีสมัยนี้เขาชอบแบบต้นไม้กันแถมที่นี่นะคะยังมีแบบอาร์ตแกลเลอรี่หรือแบบอาร์ทที่แบบว่าให้เราได้ทําด้วยนะคะนั่นก็คือร้านละเลงนะคะโดยจะมีทั้งแบบว่า จัดส่วนขวดหรือว่าจะเป็นแบบว่าวาดภาพระบายสีอย่างนี้ก็มีใช่พวกเป็นเนตนอะไรไปใช่เดี๋ยวนี้ร้านกาแฟเขาบาตอนแรกเขาบอกวัยรุ่นจนซีอย่างเราชอบแบบยังเราต้นไม้ต้นไม้เยอะมามาเรียนปลูกต้นไม้ใช่สวนสวนขวดบางทีแบบว่าเหมือนเครียดจากงานเครียดจากการเรียนกันมากมายใช่ไหมคะเขาก็จะมาหาแบบว่าพวกงานศิลปะในการมาช่วยทําให้แบบว่าหายเครียดกันเขาก็เลยจะหาคาเฟ่ที่แบบว่า มีงานศิลปะด้วยเพราะว่ากินกาแฟอร่อยยแล้วก็ทํางานอ่านไปด้วยนั่นเองค่ะอ๋อร้านนี้อยู่ตรงไหนนะร้านนี้หรอคะร้านนี้อยู่ตรงทางเลี่ยงเมืองหนองมนนะคะทุกคนก็คือถ้าเกิดมาจากบางแสนเนี่ยก็คือไกลมากๆเลยไม่ถึง10นาทีนะคะก็สามารถมาถึงที่นี่ได้แล้วค่ะแต่เมื่อกี้เราขับมาจากกรุงเทพไม่ถึงชั่วโมงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองกลางวันกลางวันเนธรรมดาเดินทางแป๊บเดียวจริง ครับผมก็เดี๋ยวมันมีกาแฟด้วยใช่ไหมพี่อาร์ตอดีได้เวลาพอดีตักกาแฟใช่แล้วก็เห็นว่าร้านนี้ก็โดดเด่นเรื่องกาแฟเหมือนกันด้วยมีให้เลือกเยอะมากได้ขอขอโตไปเลือกกาแฟสักที้กินกาแฟเสร็จไปเวิร์ชช็อปต่อไปครับ ราอยู่กับร้านนี้นะใช้เวลากับที่นี่โอ้โหสองครเลยสองชั่วโมงผ่านไปก็แล้วฮะสามสินาทีก็ผ่านไปแล้วใช้เวลานหมืนกันนะขนาดเราเร่งเ่งนะเพราะคุมเวลาน่เหมือนกันเอาจริงมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสรไลท์มันเป็นแบบว่าผ่อนคลายอ่ะมันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าให้เราได้อยู่กับตัวเองแบบว่าทํางานสินไปด้วยแล้วก็อยู่กับตัวเองไปด้วยผมกำลังคิดคำนี้แค่อยู่นแบบไรอ่เรพูดดูผลงานครับดูผลงานนี่เป็นยังไงบ้างครับน้องสำหรับการพาเพื่อนพ่อเที่ยววันนี้ พวกเราพวกเราเฮ้ยเป็นไงบ้างสำหรับการพาพวกเราเชี่ยววันนี้ก็แบบว่าเราก็เริ่มด้วยแบบชิลๆก่อนแต่ว่าเรายังเหลืออีกที่หนึ่งค่ะใช่อีกที่หนึ่งเนี่ยเราจะพาไปแบบว่าสไตล์แบบวัยรุ่นเลยที่แบบชอบถ่ายรูปนะคะทุกคนใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยต้องชอบร้านนี้แน่นอนค่ะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคาเฟ่ต่อไปยังไม่ได้ขับแล้วเรา<ช>เดี๋ยวเราต้องแจกให้ร,รัาปล่อยบอดครับตอนนี้เดี๋ยวเราปล่อยบอดใ,<ช>ให้นิ้วให้ดองไปรอหนึ่งนะถูกใจแค่ไหนครับผมโอเคปัดลุยครับไปกันค่ะ ร้านที่2อเนี่ยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นพามาดีใจมากเราไม่ค่อยได้มีโอกาสนะครับมาบางแสนแล้วเราเห็นทะเลส่วนใหญ่เราก็จะขับป่านเลยป่านเลยปานี่มาถึงทะเลเลยตอนนี้อยู่ที่ไหนครับน้องนิวตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่คิดแลแลบนะคะก็คือจะเป็นคาเฟ่ที่เดี๋ยวแนววัยรุ่นเจนสีเขาชอบมาถ่ายรูปกันเพราะว่ามันมีทั้งมุมทะเลหรือว่าจะเป็นมุมตึกอะไรอย่างเงี้ยมันถ่ายรูปได้หลายมุมได้หลายสไตล์เหมือนมันเหมือนมันเหมือนตึกล้างนะแต่มันไม่ล้างนะใช่มันมันมีทรงขายแต่ว่า ด้วยการตกแต่งของเขามันก็จะมีที่แบบทําให้ถแอบเห็นว่าเขามีที่พักด้วยถูกไหมใช่เขามีที่พักแต่เท่าที่ดูแล้วว่าที่นี่มันก็หลักๆยก็มีในเรื่องของกาแฟเขาบอกว่ามันเหมือนแลบกาแฟด้วยเป็นร้านกาแฟชื่อดังที่นี่อยู่ีเหมือนกันแล้วก็จะมีในส่วนของอาหารด้วยนะเท่าที่ดูที่อาหารที่เราสั่งมาวันนี้เนี่ยก็เป็นอาหารแนวแบบว่า ต่างชาตินิดนึงนะเรามีทั้งพิซซ่าครับสลัดนะนาโชอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาหารไทยเขาก็มีแบบดูมีูแต่แถมนะราคาผมว่าโอ้โหราคาได้กาลังดีเลยกำลังดีเลยมาแบบว่าสบายกระเป๋าอ่ะช่นนี้เลยนะผมเรามาสรุปกันดีกว่านะจากที่นิวนะได้นั่งได้ทั้งนั่งเบาหน้าเบาะหลังแล้วก็ลองขับแล้วกับโอล่า o ูดแคทกันเนี้นะครับรู้สึกว่าสําหรับโอล่า o ูดแคนะคะก็คือ มันเหมาะกับวัยรุ่นจนี้มากเพราะว่าเราเป็นพวกที่แบบว่าชอบความสะดวกสบายชอบความแบบไปไหนมาไหนได้ง่ายซึ่งรู้สึกว่าโอลาเนี่ยตอบโจทย์มากเพราะว่าทั้งคันเล็กแล้วก็การเดินทางเนี่ยก็สะดวกสบายแล้วก็การขับการขับขี่นะคะทุกคนคือสะดวกมากแบบพ่วงมาลัยสบายส,สุดลเลยใช่มันคล่องตัวมากๆเลยแล้วก็มีระบบช่วยต่างๆด้วยในตัวนี้อย่างเราเคยขับรถที่เป็นน้ํามันอยู่แล้ว รู้สึกไหมว่าข้อดีของรถไฟฟ้ากับรถน้ำมันเนี่ยพูดให้ฟังนิดหนึ่งเรามารอลรถไฟออฟ้าแล้วรู้สึกว่าเวลาเราเหยียบคันเร่งนะทุกคนมันจะมีความต่างกันนิดนึงเพราะว่า,าด้วยความว่าไฟฟ้าพอมันเหยียบปุ๊บแล้วมันจะไปเลยเออสนุกเนาะก <ขอ S 2> ็อย่างวันนี้นะทุกคนเราใช้วลาเนึ่งวันเต็มๆ,ๆในการท่องเที่ยวไปเป็นรถทิพนะเอาจริงนะครับเดี๋ยวเราก็ยังไม่ได้ชาร์จไฟเอาอยู่มันสามารถกลับถึงกรุงเทพไปเลยเพราะว่าบนหน้าจอเรายังเหลืออยู่เท่าไหร่นะ สองสามร้อยสองสามร้อยกิโลก็สามารถขับกลับไปสบายสบายได้ที่บางแสนรวมขับเที่ยวสบายสบายเลยนะกับคุณเกมได้ไปชาี่บ้านสบายและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับกบเจนซีนะอยากมารู้จักเจ้าฟูดแคสโซบรูน้องสีใหม่นะมาอมเบรกเหลืองอบเบรกเหลืองไะเป็นเจ้เบรกเหลืองอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมว่าแต่ตอนนี้โอราตัวนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะราคารับจานยังไงฮะเอาอย่างนี้และกันครับเราจะเห็นบนหน้าเว็บหน้าเพจตั้งแต่เปิดตัวมางาบราคา ในหน้าเว็บเนี่ยเขาก็ระบุไว้799,000นะกลับไป190,000ถูกนะฮะแต่ว่าราคาหน้าตอนนี้ต้องบอกว่าโปรโมชั่นหลังจากมีนาคมที่ผ่านมาอยู่ที่599,000บาทถูกจัดนะถูกจัดสำหรับตัวอัลต้าที่เราขับมาวันนี้ก็อยู่ประมาณ699,000บาทครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นนะมีส่วนลดราคานี้ยังมีรายละเอียดปริย่อยอีกนะครับผมก็คืออย่างเช่นณวันนี้เนี่ยมันมีโปรโมชั่นอย่างเช่นเทรดอินครับถ้าคุณมี รถอยู่แล้วเนี่ยอยากจะมาเปลี่ยนรถเป็นออร่าไม่ต้องไม่ต้องเป็นแบรนด์เกรดบอลนะแบรนด์อะไรก็ได้คุณจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมอีก3 0,000บาทก็คือมีรถมาเทิร์นนั่นแหละแล้วก็่าคุณจะได้เรื่องของแน่นอนแหละมันอยู่ในแคมเปญที่แบบซื้อเต็มอยู่แล้วคุณใช้คำมีนาคคุณจะได้วอลชาร์ตแล้วก็จะมีโปรแกรมดูแลรักษารถ5าปีก็คือเหมือนกับเราในแต่ละปีที่เราต้องเข้าศูนย์อ่ะฟรีไปเลยอันนี้คุณได้อยู่แล้วเหมือนกับปรแกรมที่ซื้อเต็มเลยนะครับกับส่วนลด3 0,000 ับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขอพูดถึงหน่อยนะกันยังไงฮะโอ้โหมันร้อนแรงจริงฮะไปช่วงเดือนกันยาช่วงนี้นั่นเองเขามีโปรโมชั่นของนักกศึษาเ็ี่ลยครับผมคือสำหรับนักศึกษาเนี่ยเขามีส่วนลดให้ใช้คำว่า10%บเปอละกันอ้โทุกคนคงเห็นข่าวกันแล้วแหละก็ตีซักคง0 0ื่บาทราคาตั้งค์เท่าไหร่คุณเอาไปลดไปคงห0 0่นเยอะนะเยอะเยอะอยู่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแต่ว่าผมอันนี้แอบไปคิดมาเองนะแล้วก็แอบไปถามพี่ๆคนขายแล้ว ก็คือพี่ครับแล้วอย่างนึกษาเนี่ยมันจะผ่อนยังไงชื่อื่อายุเท่านี้พ่อแม่ซื้อให้ได้ไม่ได้ติดไปจะต้องเป็นบัตรประชาชนน้องสบายเลยใช้ได้ใช้ได้เหมือนกันสบายๆสำหรับรถคันแรกไห่ครับว่าแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขดบตรงนี้เองนะก็เป็นติดต่อที่เขามคือคุณได้ส่วนลดไปแล้วหกหมื่นนะแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ในส่วนของวอชาร์ตบางคนก็อาจจะไม่ได้จําเป็นก็ไม่เป็นไรแล้ก็ได้เป็นส่วนลดแทนหรือว่าอาจจะไม่ได้ส่วนของแพ็กเกจดูแลรักษารถก็แลกกันระยะ แลกกันแลกกันไปถ้าจะเอาวอชาร์ก็ยังไม่ได้ส่วนลดถ้าถ้าไม่ได้เอาส่วนลดก็ไม่ได้วอชาร์กแต่ที่ผมผมแอบคิดเล่นๆนะถ้าผมเป็นทักศึกษาผมขอแทนอินรวมันไม่ได้ป่ะอันนี้ผมยังไม่ได้ถามกิ๊บบอสอ่ะผมขออีกสามหมื่นหนึอันนี้เพื่อนๆไปลองลองไปต่อรองกันดูลองลองมาดูที่โชว์รูมที่เกตบอลนะในมอเตอร์ทั่วประเทศนะครับผมลองดูใช่ครับผมนี่ก็คือโปรโมชั่นอยู่ประมาณนี้ก็รีบไปหน่อยเพราะว่าเอาจริงแคมเปญเนี้ยมันน่าจะหมดในช่วงปลายกันยาแต่บัมเปอร์อย่่่่่่าาาาาางเเเเเรรนนียชืออวจะต ว่าโปเพราะว่ามีคนสนใจเยอะนะแล้วก็เขาเพิ่งออกแคมเปญมาณวันนี้ก็หลายคนยังตัดสินใจอยู่แล้วก็หาข้อมูลกันอยู่ด้วยนะขอเวลาแป๊บหนึ่งแคมเปญมันอย่าเพิ่งมาเร็วไปเร็วรอดูแต่วันนี้นะฮะก็หนึ่งวันเนาะเราขับมาเที่ตั้งแต่เช้านะครับกลาก็ชัดไฟเต็มก็รียกว่าทั้งประหยัดพลังงานขับสนุกแล้วก็คล่องตัวร้านรูปตรงน่ารักนะอย่เข้ากับวัยรุ่นเป็นไงเออใช่ไหสุดท้ายนะพี่อาริ้งท้ายแล้วสิ่งที่ผมอยากรู้จริงๆนะครับ พาเที่ยวแบบ Gen Z อ่ะคอนเซ็ปเป็นไยังไงคอนเซ็ปแบบ Gen Z ค่ะก็คือต้องมีคอนเทนต์เเพราะว่าทุกอย่างของเราคือคอนเทนต์หมดเลยทั้งถ่ายรูปทั้งทำกิจกรรมทุกอย่างของเราสามารถเป็นคอนเทนต์ได้เพราะว่าเรามีแพลตฟอร์มต่างๆที่ทำให้เราต้องมีคอนเทนต์อยู่เรื่อย พี่ผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจด้วยนะคท่านผู้ปกครองทั้งหลายเพาะฉะน้นเลยมันแวะแต่ร้านก็แปรแหว่ถ่ายรูปอีกแล้วอะไรเงี้ยเรายังไม่ทันขยับตัวน้องก็โพสไปแล้วช็อตเรียวอะไรทัหมดแล้วครับผมก็ประมาณนี้นะสีสันสำหรับลัมเปอร์ลัมเปอร์ครับขอบคุณคลิปสนุกๆแบบนี้ด้วยกับทางออร่าคู๊ดแคทนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะและสวัสดีทุกท่านในระดับจบระดับต่างๆครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ